Cheers, Sniper X.
Sniper X.
ติดตามเชียร์ Sniper X ทีมเราด้วยนะครับ สู้ๆ
แต่ละตัวเน้นโดดแน่นอนของจริงแน่งานนี้
ศรีราชาอีเกิลสู้
ศรีราชาอีเกิล
ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันนะครับบาสสามคนอาชีพครั้งแรกในประเทศไทยครับ สิบนาทีครับใครถึงยี่สิบเอ็ดแต้มก่อนราวโฟสนามสี่ครับลูเบนให้กับเดโลเดโลหยอดให้ลูเบนโอ้โหณจุดนัดหมายเลยครับหนึ่งคะแนนสำหรับ Sniper X ลูเบน เดโล ลูเบนวุฒิพงษ์ดาโสมครับอีกหนึ่งคะแนน Sniper X ขึ้นนำ สองศูนย์ ครับ ฮิมอิบราฮิมดาบี้ยังไม่ลงครับ บอลออก Sniper X ขึ้นนำอยู่สองต่อศูนย์ครับนำศรีราชาอีเกิล อิบราฮิมดาบี้ ฮิมลอยขึ้นไปได้ฟาวล์ ทีมไล่ขึ้นมาครับศรีราชาหนึ่ง Sniper X สอง Sniper X ออฟอัพนานหนึ่งคะแนนครับ ขึ้นนำไปเป็นสามต่อหนึ่ง ในช่วงนาทีแรกของการแข่งขันครับ ทีม หนึ่งคะแนน สองต่อสามครับ เหยียบเส้นครับเป็นศรีราชาอีเกิลได้ส่งเช็คบอล ทีม เคาะเข้าในแล้วลอยขึ้นไปหนึ่งคะแนนสามเท่ากัน ออฟอัพนาน เดโล ลูเบนลูเบนที่เส้นสอง เส้นสองสองคะแนนครับ ห้าต่อสาม Sniper X ขึ้นนำ ฟุก หนึ่งคะแนน หิมหลุดเข้าไปแต่ยังไม่ลงครับลูเบนมารอสองแล้วเคาะเข้าในลอยเข้าไปเจอกับหิม ยังปะทะบอลครับ ฟุกหลบได้แล้วก็มุมสนามครับโอ้โห สองคะแนนครับ ศรีราชาพลิกกลับขึ้นมานำหกห้าครับ สมราคาฟุกล้านแต้มครับ เดโลลอยไปกลางอากาศเจอกับหิมแล้วยังไม่ลงครับลูเบนซ้ำ ปัดบอลออกครับ Sniper X ได้เช็คบอล หกห้าศรีราชานำ เป็นออฟอัพนานจรันศาสตร์ครับ หิมเก็บบอลให้กับศรีราชา หิมมาเช็คบอลครับ เวลาฝ่ายรับได้บอลหรือว่าเก็บบอลใต้แป้นจะต้องเช็คบอลออกมาแล้วเป็นสองคะแนนของศรีราชาขึ้นนำไปเป็นแปดต่อห้าครับ เดโล เดโลเจอเข้ากับตองให้ลูเบนวุฒิพงษ์ดาโสมยิงลูกนี้ กระชอกออกมา ศรีราชาเก็บบอลได้ ศรีราชาแปดครับ Sniper X ห้า ตอง ตองขึ้นไปอีกครับเป็นเก้าต่อห้าครับ เฉลิมเดชลิ้มสุวรรณวุฒิพงษ์ดาโสมครับสองคะแนนให้กับ Sniper X ไล่มาเป็นเจ็ดต่อเก้า ไม่ให้ห่างครับ อิบราฮิม ฮิม ฮิมไปข้างแป้นครับหนึ่งคะแนนสิบต่อเจ็ด ผู้ชิงกลุ่มอีสครับ เดโลขึ้นเจอตองเดโลดันแล้วก็ตองฟาว <laughs> พยายามแล้วครับ เสือชานำอยู่สิบ Sniper X เจ็ด เดโลหนึ่งคะแนนให้กับสไนเปอร์ไล่ขึ้นมาแปดต่อสิบ ทิม หกนาทียี่สิบวิ ทิมไปทางขวาแล้วออกไปที่ตองเฉลิมเดชครับเส้นสองโชว์ลงไปสองคะแนน มั่นใจมากครับสิบสองต่อแปด นิ่มๆ วุฒิพงษ์ดาโสมจำชูดเช็ดลงไปหนึ่งคะแนนเก้าต่อสิบสอง อิบราฮิมดาบี้ ฮิม ฮิมข้ามมาที่พี่ฟุกล้านแต้มโชว์ลงไงครับ สิบสี่ต่อเก้าครับโอ้ยมือปืนมีอยู่สองฝั่งครับมีฟุกแล้วก็มีตอง ออฟให้กับลูเบน ลูเบนวุฒิพงษ์ดาสมหนึ่งคะแนนครับ สิบต่อสิบสี่ ฟุก ข้ามมาตองตองเจอก็เดโลยิงแสกขึ้นไปเลยครับ ไม่ลงครับ วุฒิพงษ์ดาสมลูเบน เดโลครับเป็นการยิงไกลไม่ลงเหมือนกันครับ ทางด้าน Sniper X ในขณะที่ศรีราชาอีเกิลครับ เฉลิมเดชลิ้มสุวรรณเก็บบอลได้แล้วก็ back ขึ้นไปไม่ลง เดโลเจ็บครับ ฟาวครับ นี่ครับน้ำใจนักกีฬา professional player ครับขอโทษขอโพยกันจับไม้จับมือกัน ไม่ได้เจตนาครับเป็นการปะทะกันใต้แป้นเมื่อสักครู่มาชมกันต่อครับคู่ชิงชนะเลิศ ฝั่งอีสลูเบนครับวุฒิพงษ์ดาสมจ้ำยิง ยิงไกลไม่ลงครับเป็น ฮิม อิบราฮิมดาบี้ครับออกไปที่พี่ตองอีกแล้วครับเฉลิมเดชลิ้มสุวรรณคน กระชอกไม่ลงครับ แล้ว เป็น Sniper X เช็คบอล สี่นาทีห้าสิบสามวิ ลูเบน เดโล เดโลมาที่ ออฟอัพนานครับ เป็นตองครับเฉลิมเดชฟุกฟุกให้ตองตองเคาะเข้าในให้หิมหิมออกมาที่พี่ฟุกพี่ฟุกเอาแล้วครับ ตั้งป้อมสองคะแนนฟุกล้านแต้มโอ้โห สิบหกต่อสิบครับ ศรีราชาขึ้นนำออฟอัพนานครับสองคะแนน Sniper X สองคะแนนคืนมาสิบสอง สิบหก มาแลกกัน two point war ครับ ศึกสงครามสองคะแนนแล้วตองเฉลิมเดชลิ้มสุวรรณสองคะแนนหนีไปสิบแปดต่อสิบสอง ออฟอัพนานเคาะเข้ามาในให้กับ เดโลสองคะแนนคืนมาเหมือนกันครับสิบสี่ สิบแปดแล้วฟุกล้านแต้มลงไปครับยี่สิบ สิบสี่ครับโอ้โหออฟอัพนานครับ แลกกันคนละหมัดครับสองคะแนนสองคะแนนแล้วออฟอัพนานสองคะแนนคืนมาครับสิบหกต่อยี่สิบครับ โอ้ศรีราชาต้องการแต้มเดียวในขณะที่สไนเปอร์ครับไล่ขึ้นมาเป็นสิบหกแล้วครับตอนนี้ อิบราฮิมดาบี้ครับออกไปที่ตองเฉลิมเดชลิมสุวรรณจบสกอร์โอ้โห เป็นการเอาชนะด้วยลูกสองคะแนนครับทั้งเกมโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับทีมชนะและเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับ เรายังมีอีกสี่สนามครับ ศรีราชาอีเกิลครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ด้วยสกอร์ยี่สิบสองต่อสิบหกครับมันจริงๆครับ